ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือดอกดาวเรืองครับที่ผมเอายอดมาชำครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ มาดูครับตอนนี้มันออกดอกแล้วครับผมต้นมันสวยงามนะครับไม่ต่างกับต้นแม่เลยครับ มาดูตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นต้นพันธุ์สีส้มนะครับ ดูครับขนาดขนาดดอกใหญ่สุดนะครับเทียบกับมือผมนะครับนี่ครับ ฝ่ามือผมนะครับดอกค่อนข้างใหญ่นะครับนะฮะ มาดูดอกสีเหลืองนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ นี่ฮะดอกขนาดใหญ่นะครับอันนี้คือต้องบอกท่านผู้ชมว่าเป็นยอดนะครับ <coughs> มาดูทรงพุ่มนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือปลูกใส่ถุงนะครับนี่ฮะใส่ถุงสามคูณเจ็ดนะครับ นี่ฮะ ดูครับดอกของเขานะครับหนึ่งต้นนะครับ ดอกเยอะนะครับหนึ่งต้นครับนับดูกี่ดอกครับ มันเป็นทรงพุ่มสวยนะครับนี่ฮะมันเตี้ยแคระสวยนะครับ อันนี้คือยอดดาวเรืองนะครับ คือบางคนไม่รู้ เด็ดยอดแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ นะครับ เสียดายนะครับการที่เรามาทำแบบนี้นะครับ เราได้ต้นมาเพิ่มอีกหนึ่งเท่านะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะ ดูครับสวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับ การบำรุงดูแลก็เหมือนกับต้นดาวเรืองทั่วทั่วไปเลยที่เราปลูกเลยนะครับผม มาดูครับนี่ฮะสวยงามนะครับ นะครับฉะนั้นดาวเรืองเม็ดค่อนข้างแพงนะครับเราซื้อมาเม็ดละบาทถึงสองบาทนะครับเนาะแต่การที่เราเด็ดยอดแบบนี้นะครับเราได้ สองเท่าเลยก็ว่าได้นะครับผม จากเม็ดจากปกติเราซื้อมาเราขายถ้าทำถุงเนี่ยผมจะขายถุงละอ่าสิบสองบาทนะครับเนาะแต่ถ้าเราเด็ดยอดขายนะครับไอตัวยอดเราขายสิบบาทก็พอนะครับก็เราได้ประมาณยี่สิบสองบาทนะครับได้มาเกือบสองเท่าเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่มันดีครับเอามา ให้ดูนะครับส่วนเทคนิคการชำนะครับ สามารถไปค้นหาได้นะครับผมมีทำคลิปให้ดูครับการชำยอดดาวเรืองนะครับผม นี่ฮะก็การวางก็คือจะอยู่กลางแดดแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะสีเหลืองนะครับดอกสวยงามครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เทียบให้ดูนะครับขนาดดอกนะครับ นี่ฮะ มันก็เป็นไซส์ดอกประมาณกลางนะครับผมเนาะแต่ถ้าเป็นต้นแม่เลยเราจะได้ดอกที่เป็นจัมโบ้นะครับตัวนี้เราจะได้ดอกกลางๆนะครับ ขนาด กลางนะครับ ก็คือถ้าเราทำขายนะครับมันยังขายได้นะครับหรือถ้าเรา ในส่วนของเราตัดดอกมันก็ยังได้นะครับมันก็คือกำไรนะครับกำไรเพิ่มนะครับจากการที่เราซื้อเม็ดพันธุ์นั่นเองนะครับเนาะ ก็เอามาแลกเปลี่ยนนะครับแนะนำ นะครับ เอามาแชร์ให้เป็นความรู้นะครับผมใครที่เข้ามาชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าการแชร์ยอดวิวมีผลต่อรายได้นะครับเนาะ เราก็อยากมีรายได้จากการทำคลิปต่างๆนะครับก็ฝากขอบคุณถ้าคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ดอกไม้สวยๆครับดาวเรืองนะครับผม นี่ฮะก็อ่า จะเห็นว่าบางต้นมันยืดยาวนะครับ บางต้นเตี้ยก็คือต้นเดียวกันนะครับฉะนั้น การตำแหน่งที่เราวางมีผลนะครับดาวเรืองมันชอบแดดนะครับตัวนี้มันจะอยู่แดดแบบรำไรนะครับมันจะทำให้ต้นมันยืดนะครับแต่ถ้าต้นที่อยู่แดดจัดๆนะครับ ต้นมันก็จะ ไม่สูงมากนะครับมันก็จะโตสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนาะนี่ฮะสวยงามครับท่านผู้ชมครับ ก็ สงสัยประการใดก็ติดต่อมาได้สอบถามมาได้ครับผมเนาะสอบถามมาได้นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วคนก็สงสัยว่ามันชำได้จริงหรือนะครับอันนี้คือผลที่มันออกดอกไปแล้วนะครับเอามาให้ชมครับเนาะ ต้องย้ำกับท่านผู้ชมว่าเป็นต้นที่ชำ จากยอดนะครับนะฮะก็คือเป็นยอดที่เราเด็ดยอดแบบนี้นะครับก็คือเนี่ย เราตัดประมาณตรงนี้นะครับ เอาแค่ตรงนี้นะครับเอาไปชำ มันก็จะได้ตัวนี้นะครับพอเราตัดชำปุ๊บ ประมาณอีก สิบกว่าวันนะครับเราก็จะมาเด็ดยอดอีกรอบหนึ่งเด็ดยอดนะครับแต่เด็ดยอดตัวนี้ อ่าเราก็จะไม่ชำต่อแล้วครับเพราะว่ารุ่นต่อไปจากนี้ครับมันก็จะเล็กนะครับฉะนั้นเราจะชำแค่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เนาะ ส่วนตัวนี้ที่เห็นนี่ครับอันนี้คือเป็นยอดเหมือนกันนะครับผมชำอันนี้ผมลงไว้น่าจะสองเดือนกว่าแล้วครับมันจนหมดรุ่นเลยครับมันทนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าทนครับมันสวยงามนะครับโตสวยงามมากครับท่านผู้ชม นะครับมันอยู่ได้นานทนนะครับนี่ฮะก็เป็นเทคนิคดีๆที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมก็อาจจะมีประโยชน์กับบางคนหรือไม่มีประโยชน์ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็แนะนำติชมเข้ามาได้เลยครับผมเนาะก็ เนี่ยฮะ สงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปตอบนะครับหรือจะทำคลิปให้ดู นะครับอันนี้สำหรับดาวเรืองตัดดอกนะครับผมอันนี้ผมซื้อเม็ดมาค่อนข้างแพงนะครับ ซองยี่สิบห้าบาทได้เม็ดประมาณสิบกว่าเม็ดเองนะครับค่อนข้างแพงนะครับ เนี่ยก็ปลูกขายนะครับปลูกขายเราก็มีกล้าหลายอย่างนะครับมีมะละกอฮอลแลนด์มีพริกมีมะเขือเปราะ มะเขือเทศนะครับ มีใบ สาระแหน่นะครับหอมแบ่งก็มีมีตั้งโอนะครับ อย่างนี้กล้า มะละกอฮอลแลนด์นะครับ นี่ฮะก็จะมีมะละกอฮอลแลนด์ต้นต้นนี้นะฮะอันนี้ก็มีพริกส้มนะครับพริกส้มหรือว่ามะเขือ เปราะก็มีนะครับมะเขือเทศก็มีนะครับนี่ฮะ มะเขือเทศต้นกำลังสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ สาระแหน่เราก็อยู่นู่นนะครับผม เอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ที่มารับชมช่องเกษตรเมืองช้างแล้วก็ รับชมเรื่อยมานะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ